สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคย วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมพระรอดครับวันนี้เป็นพระรอดมหาวัน ปี 2514 ครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อแพเขมังกะโลวัดพิกุลทองนะครับ อันนี้ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่สร้างแจกทหารจงอางศึกนะครับปี 2514 อันนี้จะเป็นแบบเนื้อผงใบลานนะครับ เป็นพระรอดเนื้อผงใบลานชุบน้ำมัน เนี่ย ท่านผู้ชมเห็นไหมฮะนี่ ดูนี่ฮะนี่คือชุบน้ำมันครับนี่จะเป็นเงาวาวๆครับเป็นเงามันๆแต่องค์จริงท่านก็คือเนื้อผงดำนะฮะเนื้อผงผสมใบลานนะครับ เนื้อผงผสมใบลาน สร้างเสกปี 2514 เป็นพระรอดมหาวันรุ่น 2เดี๋ยวผมเอารุ่นแรกมาให้ดูครับรุ่นแรกผมก็มีองค์หนึ่งครับอันนี้คือรุ่น 2นะครับเนี่ยท่านผู้ชมดูทรงนะครับนะเนี่ยแต่เป็นทรงพระรอดมหาวันเลยครับจังหวัดลำพูนเนี่ยเป็นต้นแบบ เดี๋ยวนี้ครับนี่เดี๋ยวผมจะดูนี่ครับนี่ อันนี้คือรุ่นแรกครับ เนี่ยที่เลี่ยมพลาสติกนะฮะนี่คือ พระรอดเนื้อผงใบลานรุ่นแรก ปี 2506 พิมพ์ใหญ่ เนี่ยครับชุบน้ำมันเหมือนกันครับนี่ ฮะ ทรงพิมพ์จะต่างกันเลยไหมครับเนี่ย นี่อันนี้ศูนย์องค์เนี้ย รุ่นแรก 06แต่พอมา ต่อมาทำเป็นรุ่น 2ครับปี 14นี่ครับนี่ให้ดูข้างหลังครับข้างหลัง เป็นยันพุซ้อนนะครับ ยันครูเป็นยันครูประจำของหลวงพ่อแพรท่านเลยครับ นี่ครับนี่ยันพุซ้อน ท่านผู้ชมไปเจอที่ไหนปุ๊บเนี่ยจะได้ทราบเลยอ๋อนี่เนี่ยเขาเรียกรุ่นแรกนะครับนี่อันนี้รุ่น 2 ช่วงนี้ก็จะให้ท่านผู้ชมได้ชมวัตถุมงคลของหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองเยอะหน่อยครับนะ นี่นะครับพระรอดเนื้อผงใบลาน ที่มีคุณวิเศษพุทธคุณเข้มขลังเอกอุ อีกองค์หนึ่งของสำนักวัดพิกุลทอง วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ